วงการตลกสุดเศร้าอาลัยยิ่งเหน่งลูกหยีด้านพี่ชายหยองลูกหยีโพสต์อาลัยสุดซึ้ง นับว่าอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่สร้างความสะเทือนใจในวงการตลกไทย เมื่อมีรายงานการจากไปของเหน่งลูกหยีศิลปินตลกผู้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ มานานหลายปี โดยข่าวเศร้าครั้งนี้ถูกเผยแพร่ผ่านการโพสต์อาลัยของพี่ชายหยองลูกหยีที่ถ่ายทอดความรู้สึกสูญเสียและความคิดถึงอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของน้องชายสุดที่รัก โดยหยองลูกหยีได้โพสต์แจ้งข่าวการจากไปของน้องชายผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวหฤษพล สมจิตรนา โดยระบุว่า 1 ปี 4 เดือน ผมเสียคนที่ผมรักและเขารักผมไปสามคน ทุกคนไปวันที่ 20 แต่คนเงินเดือนผมเข้มแข็งแล้ว พร้อมกันนี้หยองลูกหยียังเขียนข้อความสุดซึ้งว่าทุกคนเขาไปตามเหตุตามปัจจัยตามบุญตามกรรม รักทุกคนมากนะ พวกเรามาเยี่ยมโลกชั่วคราว ขอให้ทุกคนเจอกันนะแม่บุญรอด พี่สมควร น้องเหน่ง ประสิทธิ์ สมจิตรา เดินทางดีๆ นะน้อง ทั้งนี้ยังได้ฝากข้อความถึงน้องชายผู้ล่วงลับไปแล้วว่าพี่จะสานต่อทุกเรื่องราวของมึงนะ มึงไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว อึงไปเถอะ อึงเอาห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง อึงเป็นคนมีบุญเยอะอยู่หรอก โชคดีนะน้อง